วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ วันนี้คุณจะได้เงินก้อน คุณจะมีโชคได้เงินนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคได้เงินนะคะ วันนี้ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้หลายๆคนนะคะ วันนี้คุณคิดอยากจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆคนจะไปทำบุญสถานที่ใกล้น้ำวัดใกล้น้ำหรือไปคำชะโนดไปไหว้พญานาคนะคะ ในวันนี้นะคะ การเจรจาติดต่อสื่อสารค่อนข้างสำเร็จราบรื่น ไม่ว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะสำเร็จนะคะ สิ่งที่ต้องระวังระวังวันนี้ระวังมีเรื่องคิดหนักคิดมาก มีเรื่องไม่สบายใจเสียใจนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ แปดหนึ่งหนึ่งหก นะคะ แปดหนึ่งหนึ่งหก นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ